หลายวันก่อนนะครับ ซินแสหมิงได้ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็พูดถึงดาวศุกร์ นะครับ ที่กำลังจะเข้าอุจจาวิราช นะครับ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ซึ่งความหมายทางโหราศาสตร์ของอุจจาวิราชนั้น เป็นองศาที่กำลังจะเข้ามหาอุด นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่มีพลัง นะครับ ของตัวเองอย่างมากทีเดียว เปรียบเทียบแล้วกันนะ ถ้ามหาอุด นะครับ เป็นรัฐมนตรี เอ่อ อุจจาวิราชก็เหมือนกับรัฐมนตรีช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ เออ นี่ผมพยายามเปรียบเทียบให้คุณเข้าใจง่ายๆ ทีนี้เมื่อดาวมันเดินในลักษณะนี้ นะครับ มันก็มีเคล็ดลับพิเศษ ที่ผมอยากจะบอกกับ ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี นะครับ ว่าคุณจะ เอ่อ วาง โพสิชัน ตัวเองไว้อย่างไร ให้รับกับพลังงานที่ดีตรงนี้ อย่างลัคนาราศีเมษเนี่ย คุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง แล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงิน ชาวลัคนาราศีเมษถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีรายจ่ายเยอะ แต่คุณก็ยังจะต้อง นะครับ ประสานงานกับคนรอบข้างอย่างต่อเนื่อง บางทีการเงินก็ใช้ออกไปในเรื่องของการประสานงานหรือพบปะผู้คน เพื่อมี connection ที่ดี และเดี๋ยวพอเมื่อดาวมันเดินขยับดีแล้ว ไองานที่เราวางวางวางไว้ก็น่าจะสำเร็จผลนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณโดยตรง ฉะนั้นดาวศุกร์จะเข้าอุจจาวิราชเนี่ย ก็หมายถึงสิ่งที่น่ายินดี การได้รับสิ่งใหม่ๆ ได้รับของใหญ่ๆ เอ่อ โชคดีในเรื่องของการเงิน การติดต่อประสานงานที่ดีในหลายๆรูปแบบนะครับ แต่ก็จะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ผู้ร่วมงานอยู่บ้าง แต่ทั้งหมดแล้วก็ถือว่าภาพรวมๆก็คือไปในทิศทางที่ดี ชาวลัคนาราศีพฤษภน่าจะเป็นลัคนาราศีที่มีโอกาสได้ของใหญ่ๆ หรือว่าได้ของอะไรบางอย่างที่ได้รับการเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี หรืออย่างชาวลัคนาราศี เอ่อ มิถุน ดาวศุกร์ที่มีการขยับย้ายตรงนี้ นะครับ ก็ถือได้ว่าไปอยู่ในเรือนที่ส่งผลดีในด้านต่างประเทศ นะ การติดต่อกับต่างประเทศ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้รับ ผลตอบแทนเป็นรูปธรรมก็ตาม แต่ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จผลในทิศทางที่ดี อย่างชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ต้องบอกเลยว่า อุ้ย ค่อนข้างจะ อืม ต้องระวังหน่อย เกี่ยวเรื่องของความรัก ช่วงนี้อย่าได้พาตัวเองไปยุ่งกับรักสามเศร้ารักซ้อนนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไม่หลุดนะครับ บางทีเราเรียนผูกไม่ได้เรียนแก้ พอมีปัญหาขึ้นมาแล้วจุกจิกใจชิบหาย หรืออย่างชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวศุกร์ที่ย้ายไปอยู่ตรงเนี้ยศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ศุกร์ไปเล็งลัคนาอยู่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่ก็ต้องระวังด้วยอย่าเอาตัวเองไปสร้างสัมพันธ์อะไรที่มันซับซ้อนที่ทำให้ตัวเองยุ่งยากใจภายหลังนะผมติงไว้ตรงๆเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ หรืออย่างชาวลัคนาราศีกันนะครับรายรับเยอะนะครับพลัง energy จะกลับมาแต่ก็รายจ่ายจุกจิกเยอะมาก ชาวลัคนาราศีกันอาจจะหมดสตุ้งสตังไปกับเรื่องของการซ่อมบ้องซ่อมบ้านการซื้อของใหม่ๆอะไรก็ได้ ลัคนาราศีตุลนี่ได้รับอานิสงส์ที่ที่ดีนะครับเพราะเป็นดาวเจ้าตัวเลยแต่ก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ ถ้าไม่นับเรื่องที่พาตัวเองไปทุกข์ใจเรื่องความรักนะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานไม่มีปัญหา ลัคนาราศีพิจิกอย่างเงี้ยดาวศุกร์ที่ขยับย้ายไปอยู่ตรงนี้น่าจะมี ข่าวดีในเรื่องของงาน ภาระเรื่องงานอาจจะเยอะขึ้นแต่ก็ happy มีความสำเร็จในงานที่ทำความรักก็ดูเหมือนกับจะ happy ขึ้นนะครับหรืออย่างชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยได้รับอานิสงส์เต็มๆเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ย ไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งดาวศุกร์มาจากเดือนลาภะดาวเสาร์นี่เป็นอุดมเกณฑ์มาจากเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภไปอยู่กับเรือนการเงินโอ้โหทีนี้ล่ะการเงินการทองจะไหลมาเทมาดีมากลัคนาราศีมังกรการเงินการทองการติดต่องานมีความสำเร็จดีขึ้นอย่างมาก ลัคนาราศีกุมเงินทองเข้าดีมากๆอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นระวังเรื่องของคำพูดตัวเอง นะครับพยายามแต่งตัวดีๆเข้าไว้นะครับ ลัคนาราศี มีนอันนี้ต้องพยายามอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเลยมีโอกาสต้องไปจ่ายเงินใช้จ่ายเงินกับคนรอบข้างคนรอบตัวบางทีก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็จะต้องระวังสิ่งนี้นิดหนึ่งนะผมก็ถือโอกาสมาสรุปให้กับทุกท่านตรงนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับขอให้ดาวศุกร์บันดาลโชคดีให้กับทุกท่านไปก่อนสวัสดีนะครับ